สวัสดีครับ ผมแลกเกอร์คุงนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ achievement ของ Terraria กันนะครับ ซึ่งจะเป็น achievement หนึ่งที่ทำค่อนข้างยากมากเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าจะทำด้วยวิธีปกตินะครับ ซึ่งผมได้ลองไปหาวิธีใน YouTube มาแล้วนะครับ ปรากฏว่าผมหาไม่เจอ แต่มันอาจจะมีก็ได้นะ มันอาจจะมีคนใช้วิธีเดียวกับผมนี่แหละ แต่ว่ามันทำไม่ แต่ผมทำไม่ <laughs> ผมหาวิธีทำมานานพอสมควรแล้วกว่าจะเจอ แต่ผมคิดเองนะ คือวันนี้เราจะมาทำ achievement นี้กันนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ส่ง quest ปลา 200 ครั้งนะครับ ซึ่งจะให้มันตกเองมันก็คงไม่ไหวมั้ง คือผมจะมาให้ดูอะไรอย่าง นี่ ตัวนี้นะครับ คือผมถ่ายไปแล้วล่ะ ถ่ายไปสักพักแล้วด้วย แต่ว่าไฟล์มันเสีย นี่มันเป็นอย่างนี้ ก็จริงๆแล้วก็คือตัดต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่อัดเสียงอย่างเดียว แล้วแม่งก็เป็นอย่างนี้ กูก็ไม่รู้จะทำยังไง นี่อะไรวะ อ๋อ สติกเกอร์ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเราจะมาสอนทำแบบไม่สดกันนะกัน คือผมก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนึง เริ่มแรกนะครับ เราต้องเข้าไปในเกม Terraria กันเลยครับ สร้างตัวละครใหม่ก็ได้ครับ ผมสร้างตัวละครแล้วครับ จากนั้นเราก็ยังไม่พูดถึงตรงนี้ก่อน เข้าไปใน Google นะครับ หาไปเลยคำว่า Free Item Server Terraria นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปอันไหนก็ได้ครับ เอาแค่ว่ามันมี Free Item ก็พอครับ นี่มันผมจะมาเข้าอันนี้นะครับ เข้าไปที่ Multiplayer ครับ Join ครับ เลือกตัวใหม่เข้าไปครับ แล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่แจกของฟรีนะครับ เข้ามาได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเอาของส่วนหนึ่งครับ เริ่มจากการใส่ชุดที่ทำให้วิ่งเร็วได้เป็นหลักก่อน เอาใบเอาไว้นี่ไปด้วย มีอะไรต้องใช้อีกไหม ไม่มีแล้วมั้ง นี่คืนมาให้ไป มีอะไรต้องใช้ไหมวะ นี่เอาไปด้วย เอาละทีนี้เราก็จะมาที่นี่กันนะครับ เพื่ออะไร เราจะมาอุปกรณ์สร้างบ้านครับ เพราะเราต้องสร้างบ้านในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจเอาตัวนี้ไปตัดไม้หาของอะไรเอง เราจะเอาอะไรไปดี จริงๆแล้วเอาบล็อกอะไรไปก็ได้นะครับ อ๋อเป็นพื้นหลังเป็นกระจกแล้วกัน เรียกบล็อกอะไรวะเอากระจกธรรมดาไปก็พอมั้ง แล้วทีนี้เราก็เอาไม้ไปสักนิดนึง ไม้อยู่ไหนวะ เอาไปนี่ ทีนี้เราก็ ผมจะบอกวิธีที่ไวกว่านี้ให้แล้วกัน คุณไปที่ โอ้ไม่ต้องสอนแม่งสดตรงนี้แหละ เอาออกเกมเลยนะครับ จากนั้นเข้าไป single player ครับ เลือกตัวที่เราเอามา สร้าง world ใหม่ world เล็กไปเลยเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็รอสักครู่นะครับ ผมปวดท้องว่ะ ขอ stop ไปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวข้ามไปตอนที่ผม ไปอยู่ใน world เลยแล้วกัน เอาละครับ ทีนี้เราก็เข้ามาอยู่ในนี้กันแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร สร้างบ้านครับ สร้างด้วยอะไรก็ได้อย่าไปคิดมาก บ้านใหญ่แค่ไหน ขนาด NPC 2 คนอยู่ได้ครับ แล้วแต่จะสร้างเลย เอาตามสไตล์ ชิปเป่งแล้วไง ไม่ได้เอาไอ้นี่มาด้วย ไอ้มันเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้เอาที่ขุดมาด้วย กูมีที่ขุดไหม ชิบหายไม่มีที่ขุด ซวยแล้ว แต่ไม่เป็นไร ช่างมันก่อน สร้างห้องขนาด NPC 2 คนอยู่ได้นะครับ เอาละทีนี้เราก็ทดลองดูว่าเอาคนเข้าไปอยู่ได้หรือเปล่า โอเคไม่มีไฟ เราก็ต้องไปหาไฟมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือหาสลาม สลาม สลาม ทำไมสลามมาหายากงี้วะ ทุบแม่ง ทุบไม่ได้อีก สลาม สลาม โอเคได้เจลมาแล้วครับ ทำการปักไฟครับ แปะแล้ว อันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง แปะ ดีนะมาเช็คก่อน ที่ว่าลืมปักไฟ เอาคนเข้าไปอยู่ โอเคได้แล้วครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร หา NPC ส่ง quest ครับ เอาล่ะ เราจะข้ามไปถึงตอนที่เราเจอ NPC ส่ง quest เลยนะครับ เอาล่ะ เราก็มาเจอ NPC ส่ง quest กันแล้วนะครับ เราก็เข้าไปคุยกับเขาเลยครับ จากนั้นรอสักพักหนึ่งนะครับ แล้ว NPC ตัวนี้เขาจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไร เอา NPC เข้ามาอยู่บ้านก่อน แล้วทีนี้เราก็ไปหากล่องมาครับ เอางี้แล้วกัน ผมจะไปสอน ตรงที่ world ที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับ อันไหนวะ อันนี้เหรอ นี่นะครับ อันนี้เป็น world ที่ผมสร้างไว้ก่อนหน้านี้ ทำการ หลักสูตรรวบรัดเลย สร้างบ้าน เอาอี เด็กนี่มาอยู่ แล้วก็วางกล่องไว้ ของในกล่องคืออะไร สอบถาม quest นี่นะครับ คือ Happy Fish นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่เซิร์ฟเวอร์ครับ อีกรอบหนึ่ง จากนั้นทำอะไร ทำการดึงปลาที่เป็นตัวส่ง quest นะครับ ออกมาให้ได้เยอะๆครับ หากว่า นี่นะครับ เอาไปนะครับ ของที่เหลือทิ้งไป ทีนี้เราก็เปิดกล่องแล้วดึงมาใหม่อีกรอบเพราะเราจะสามารถดึงตัวออกมาได้เรื่อยๆนะครับ ที่ผมเอาไอ้นี่มาด้วยคืออะไร นี่ แล้วก็ใส่เข้าไป อย่างนี้นะครับ คือแบบเก็บเข้าไปได้ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับเนี่ยช่องพวกนี้มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปมีเท่าไหร่ก็ใส่ไป แล้วทีนี้ผมเอาตัวอย่างไปแค่3ตัวแล้วกัน ทีนี้เราก็กลับที่ world ของเราครับ จากนั้นเราก็ กูเข้ามาผิด world โทษ world ไหนวะ นี่มั้ง จากนั้นนะครับเราก็เปิดกล่องครับ แล้วทำการ เอาอีปลาที่เป็น quest เนี่ยส่งเข้าไป คราวนี้ผมจะส่ง quest ให้ดูแค่สัก 4-5 ตัวพอนะ 2-3 ตัวก็พอ 2-3 ตัวก็พอแล้ว ทีนี้เราก็เอาตัวเนี้ยเอา quest ไปส่งเลย หยิบปลามาตัวหนึ่ง แล้วก็ quest โอเคแล้วก็เห็นว่า quest เราสำเร็จแล้วใช่ไหม แต่ว่า มันขอ quest ได้แค่ตัวเดียว โอเคนะ เพราะฉะนั้นเราออก แล้วทำการลบตัวนี้ทิ้งไปเลย สร้างตัวละครใหม่ขึ้นมา ชื่อ แนะนำว่าให้เป็นตัวเลขตามลำดับของจำนวนที่ต้องการ อย่างเช่นผม ทำ quest ไปแล้ว100 ครั้ง ตัวนี้เป็นที่201 ผมก็ใส่201เข้าไป แล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปเล่นใน world ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ world นี้ แล้วก็วิ่งมา เอาของในกล่อง แล้วก็ส่ง quest เห็นไหม quest ก็เสร็จอีกงานแล้ว ทีนี้เราก็ออกมา ลบตัวนี้ทิ้ง จากนั้นก็สร้างตัวที่202เอาเข้าไปเล่นเหมือนเดิม หยิบของในกล่องเหมือนเดิม ส่ง quest นี่เห็นไหมเราก็เสร็จไป quest แล้ว คำแนะนำนะครับให้ทำตอนกลางคืนครับ รู้ไหมเพราะอะไร NPC นี่มันจะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาไม่หยุดอยู่กับที่ไม่หยุดอยู่กับที่เพราะฉะนั้นเวลาเรา ทำตอนกลางวันเราต้องพยายามล็อกมันเอาไว้นิดนึง ไม่ให้มันไปไหนได้นะครับ แล้วทีนี้ พอถึงกลางคืนอ่ะพอถึงตอนเช้าเมื่อไหร่ quest จะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นของในกล่องเราก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ คือ อย่างผมจะ ช่างมันเถอะแค่ฟังก็คงเข้าใจมั้ง เอาเป็นว่าพอถึงตอนเช้าที่มันเริ่มเดินเมื่อไหร่อ่ะ ตอนกลางคืนมันจะอยู่นิ่งๆอยู่ในห้องใช่ไหมพอถึงตอนเช้าตอนที่มันเริ่มเดินเมื่อไหร่ quest ที่เราส่งตัวนี้ได้จะเปลี่ยนไปนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็ขอลาจากกันเพียงเท่านี้ครับนี่คือวิธีทำ quest แบบง่ายๆนะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงแหละแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไปนั่งตกปลา200ตัวนะ สวัสดีครับ